ดูสิทุ่มฝ่าๆท้องฟ้าสวยสวย ลมแรงมากเลย ดวงตะวันนะ ยังไม่ตกดินนะ ไงล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าอยู่ เมือง Vestby นะ ให้ดูรอบๆอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ <coughs> ท้องฟ้าสวยมากเลย ความแตกต่าง ดูความแตกต่างนะ ที่นี่มันเป็นที่แบบว่าในเมืองอะ่ะ ก็ไม่ใช่ในเมืองหรอกนอกๆเมืองนี่แหละ แต่ก็ที่อยู่ก็อยู่กันแออัด เสาร์อาทิตย์จะเห็นว่าป้าจะอยู่เฉพาะที่ อยู่ที่ทุ่งนา <laughs> หนาวอ่ะ พูดไม่ค่อยออก <laughs> หนาวนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่หนาวนะ ไม่ได้ใส่หมวก ไม่ได้ใส่ผ้าพันคอ เดี๋ยวป้าดูสิกี่องศา โอ้ย อ่ะ ให้อ่านเองนะ อันนี้0ใช่ไหม อันนี้5 6 7องศานะเพื่อนๆนะ อันนี้แบบ ประหลอดใช่ไหม เขาเรียกประหลอดเนาะ วิ่งขึ้นวิ่งลง แบบดิจิตอลอ่านง่ายหน่อย ใกล้ๆ2 ทุ่มนะเพื่อนๆ ดูนะ ถ้าอยู่บ้านโน้นก็แบบรู้สึกเวิ้งว้าง ออกมาคุยนี่ไม่ใช่อะไรนะ รอลุง ลุงยังไม่กลับบ้านเลย โอ้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ออกมานาทีฝ่าๆหนาวมาก สวัสดีจ้าไว้เจอกันใหม่ ส่องตะวันให้ดูอีกทีนึงยังไม่ตกนะคะ สวัสดีค่ะ